สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน บอกวิธีทำภารกิจ รายซีซั่นอันใหม่นะครับ นี่เลย อันแรกก็ ฆ่า3คนด้วยปืนพกนะครับ ง่ายๆครับอันนี้ อันแรก ขั้นแรกก็ไปเปลี่ยนเป็นปืนอาวุธประชิดเป็นปืนพกก่อนเลยครับ ผมก็จะใช้เป็นอันนี้ดีกว่า นี่จะได้ปืนใหม่นี้นะครับ ใช้ ลูกโม่เลย J358 ใช้อันนี้ดีกว่า อันนี้ยิงง่ายครับ3คน ไปเดี๋ยวไปลุยเลย นี่ เปลี่ยนเป็นปืนพกครับยิง3คน
Capture the objectives.
ไปเลย นี่1คน เอาตกใจเพื่อนตัวเอง2นัด3นัดตายเลยนะครับทุกโม่นี้ แรงจัดครบแล้วนะครับ3คน พอครบแล้วก็เล่นให้จบครับ เปลี่ยนเป็นปืนอื่นไปเลยครับ พอยิงครบ3คนแล้ว เล่นให้จบไปก่อน จบแล้วก็ไปดูครับ ภารกิจ นี่เลย เสร็จแล้วนะครับอันแรก ก็อันต่อไปก็ double kill นะครับ3ครั้งนะครับ ยิง2คนติดกันนะครับ โดยที่เรายังไม่ตายนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ใช้ปืนอะไรก็ได้นะครับอันนี้
Capture the objectives.
จะใช้ปืนสั้นปืนที่เราถนัดได้เลยครับอันนี้ ยิง2คนติดกันนะครับ นี่นะครับ1คน ก็นี่ครับ
Hostile hunter killer drone inbound.
นั่นเห็นไหมครับขึ้นแล้วครับ double kill นี่ครับยิงแบบนี้ครับให้ครบ3ครั้งนะครับ
Captured Bravo.
ครบ3ครั้งก็เสร็จเลย ก็ยิงไปเรื่อยครับ ให้ได้3ครั้ง1คน ไปไหนแล้วอีกคนนึง ด้านบน
Capturing C.
เรียบร้อย
Hunter killer drone ready for deployment.
ก็เล่นให้จบแมตช์เหมือนเดิม ครับพอยิงครบแล้ว
Hunter killer drone deployed. C.
เข้าหัวไปที โอ้ยโดนเผา ไหนครับ
Losing C.
เล่นให้จบไปก่อนครับ จบแล้วก็ไปดูเลยครับภารกิจ ที่2นี่ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ double kill 3ครั้งนะครับ ได้ชิ้นส่วนมา20ชิ้นนะครับ อันต่อไปก็ ใช้ปืนสั้นนะครับแล้วก็ใส่ perk สลับปืนไวนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นปืนสั้นนี้แทนนะครับยิงง่ายกว่านะครับ ต้องยิงหลายคนครับอันนี้ แล้วก็ perk ก็ อันนี้เลยครับ perk สลับปืนไวนะครับ การวิ่งสลับปืนไวการเล็งของอาวุธนะครับ ติดคู่กันนะครับอย่าลืมติดนะครับไม่ติดไม่ติดนะครับ ไปเดี๋ยวไป ลุยเลย ยิง20คน เฮ้ย เอายิง10คนไหม
Capture the objectives.
จำไม่ได้แล้วว่ายิงกี่คน ยิงไปเรื่อย1คน2 คน
We're capturing D.
เอ้ยไม่โดน
We're capturing C.
อ๋อเพื่อนแย่ง เพื่อนยิงตายไปซะก่อนเลย อยากรูนี่เลย
We captured Delta.
นี่ได้อีกคนนึง ได้อีกคนเรียบร้อย พอเรายิงครบแล้วเราก็เล่นให้จบแมตช์เหมือนเดิมครับนี่พอครบแล้วก็เล่นให้จบ จบแล้วก็ออกไปเช็คได้ครับ ลองเล่นให้จบก่อนนะครับ พอยิงครบแล้วก็ใช้ปืนอะไรก็ได้ครับไม่ต้องใช้ปืนสั้นแล้วครับ แค่ตอนแรกเรายิงให้มันครบก่อน นี่ชนะแล้วก็ไปดูครับภารกิจ นี่เลยเสร็จไปแล้ว อันต่อไปก็อ๋อนี่ครับฆ่า20คน อันนี้ต้องติดของแต่ง3ชิ้นนะครับอย่าลืมไปถอดของแต่งในปืนสั้นออกนะครับ ใส่3ชิ้นนะครับ ของแต่งแค่3ชิ้นเท่านั้นนะครับ ไปเดี๋ยวเฮ้ยผมลืมถ่ายครับ ก็เป็นว่าอย่าลืมไปถอดนะครับ
Hardpoint contested.
อย่าลืมไปถอดของแต่ง ออกก่อนนะครับให้เหลือ 3ชิ้นพอครับ
Hostiles have the hardpoint.
แล้วก็ยิงให้ครบ20 คนครับ
Hardpoint locked down. We've taken the lead.
ไหนมา นี่มาช่วยทำภารกิจหน่อยที
Hunter killer drone ready.
ไปยิงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอครบ20คนแล้วก็จะใช้ปืนอะไรก็ได้เหมือนเดิมครับ แต่ต้องยิงให้ครบ20คนก่อนนะ นี่ไง
Sentry gun ready for deployment.
มาอีกโอ้ยเพื่อน ได้ไปอีก2นี่ก็น่าจะครบแล้วครับ ก็ เดี๋ยวก็รอจบ แล้ว นี่เลย นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ อันต่อไปชนะ2แมตช์ด้วย ใดๆด้วยปืนสั้นต้องถือในมือนะครับ อันนี้คือตอนเริ่มเราใช้ปืนกลไปก่อนปืนอะไรก็ได้ครับเสร็จพอใกล้จบเราใกล้จะชนะแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนสั้นมาถือก็ได้ครับ อันนี้ก็ไม่ยากดีแต่แค่อย่าลืมเปลี่ยนตอนจบแมตช์นะครับ ไม่งั้นไม่เสร็จ
Hardpoint identified.
ยิงปืนไปก่อนเลย
We tied for the lead.
ใช้ปืนอะไรก็ได้ ตอนแรก
Hardpoint locked down.
นี่เลย พอจะจบเราก็สลับครับ
Friendly hunter killer drone deployed.
ปึ้มโอ้โหตู้เต็ม ยิง ไหนอืด อืดจะไปเอาโอ้โดนทิ่มดินี่จบแล้วครับอย่าลืมเปลี่ยนนะครับตอนจบ ทำไป2ครั้งนะครับนี่ผมไปเล่นมา2ครั้งแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อย่าลืมเปลี่ยนนะครับอันใหม่ก็ 50คนด้วยปืนสั้นเหมือนกันครับ อันนี้ผมก็ไม่แปลไม่ออกครับด้านหลังมันอ่านมันแปลว่าอะไรมันอ่านว่าอะไรแต่ว่าผมใช้ปืนสั้นอันใหม่เลยนะครับ นี่เลย ใช้ปืนสั้นอันใหม่เลย แล้วก็ไปยิงให้ครบ10คนแค่นั้นเลยครับ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ผมทำกับปืนสั้นอันนี้ครับ โอ้ยไม่ได้ว่ะยิงยากว่ะ ถือกระบอกเดียวยิงยากมาก ได้ไป2คน ยิงให้ครบ10คนเลยครับปืดที่อะไรนะไม่รู้ ไกลๆไม่ได้เลย นี่พอครบ10คนแล้วเราก็ ใช้ปืนอะไรเหมือนเดิมก็ได้ครับ
Counter UAV up. They're blind.
ตอนแรกเราก็พยายามยิงให้ครบ10คนแค่นั้นเลยครับ ไม่มันเลย จบเกมแล้วก็ออกไปดูครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ครบทุกภารกิจนะครับ สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นปืนใหม่แล้วก็ยิงไปครับให้ครบ10คน ก็ลองไปทำกันดูครับ ไม่ยาก ถ้าไปเจอตึงๆก็ยากหน่อยครับใช้ปืนสั้นยิงยากจัง ก็วันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่